มาถึงความเคลื่อนไหวของโอลิมปิกกันบ้างนะครับทางด้านของนาโอมิโอซากะและก็เคอินิชิโกรินะครับสองนักเทนนิสชื่อดังจากญี่ปุ่นนะครับก็ยอมรับว่ายังไม่แน่ใจนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นจะเดินหน้าจัดโอลิมปิก 2020 ทั้งที่มีการระบาดอย่างรุนแรงในประเทศญี่ปุ่นในตอนนี้ครับ
For me, I feel like,
นาโอมิโอซากะครับ
of course, I would say I want the Olympics to happen because I'm an athlete and
นักหวดสาวมือสอง ของโลกชาวญี่ปุ่นยอมรับว่ายังไม่แน่ใจครับว่า ญี่ปุ่นควรจะเดินหน้า จัดการแข่งขันกีฬา โอลิมปิก
that's sort of
2020 ท่ามกลางการระบาด
what I've been waiting for my entire life.
ครั้งใหญ่ของเชื้อโควิด -19 หรือไม่ครับ
But I think that
โดยปัจจุบันในกรุงโตเกียวตกอยู่ภายใต้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
there's so much.
-19 เนี่ยพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจในช่วงหลังนะครับเหตุนี้ครับโอซากะก็มีคิวที่จะลงประเดิมสนามในโอลิมปิกครั้งแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าการเดินหน้าจัดโตเกียวเกม 2020 ท่ามกลางความกังวลของชาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ ขณะที่เคนิชิโกรินะครับอดีตเหรียญทองแดงโอลิมปิกริโอ 2016 นะครับก็เผยว่าถึงตอนนี้ครับตัวเขาเองก็ยังไม่มีอะไร รู้มากนักนะครับโดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติตัวของนักกีฬาในช่วงที่ต้องเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าในโตเกียวเกมส์จะไม่ได้มีแค่นักกีฬา100 คนแต่มันมีมากเป็นหมื่นๆคนครับที่ต้องมาอยู่รวมกันซึ่งนิชิโกริก็ไม่สบายใจนักและก็อยากให้ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยชี้แจงกับคณะนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันเร็วที่สุดว่าพวกเรามีการเตรียมตัวและการแข่งขันอย่างไรให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้ครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์ครับ Flag of Nation วิ่งส่งธงชาติไทยไปโตเกียวโอลิมปิกเข้าสู่วันที่ 45 ของกิจกรรมครับใช้เส้นทางจากการวิ่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์ไปจังหวัดขอนแก่นเลยครับระยะทาง 89.6 กิโลเมตรการวิ่งวันนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการส่งต่อธงชาติไทยให้เข้ากับสถานการณ์และก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ถึง 3 รอบเนื่องจากต้องวิ่งผ่านในพื้นที่ 3 จังหวัดโดยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอนุโลมให้นักวิ่งลงวิ่งแล้วก็ส่งต่อธงชาติไทยกันเองได้ส่วนจังหวัดชัยภูมิครับ ก็ปรับมาเป็นการใช้ การวิ่งแห่ประชาสัมพันธ์นะครับก่อนที่สุดท้ายจะเปลี่ยนมาใช้ทีมมาแชลครับวิ่งส่งต่อธงไตรรงค์เมื่อเข้าเขตจังหวัดขอนแก่นจนไปถึงจุดหมายที่สำนักงานเทศบาลเมืองชุมแพจังหวัดขอนแก่นได้สำเร็จก็ผ่าน 45 วันครับการวิ่งของ การส่งธงชาติไทยส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกนะครับก็วิ่งไปแล้ว 3,458 กิโลเมตรจาก 27 จังหวัดที่วิ่งผ่าน โดยกำหนดการวิ่งธงชาติไทยในวันพุธนะครับก็วิ่งต่อเนื่องเป็นวันที่ 46 จะออกสตาร์ทจากสำนักงานเทศบาลเมืองชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับระยะทางก็ 84.3 กิโลเมตรครับโดยผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามชมไลฟ์สดรวมถึงให้กำลังใจนักวิ่งและนักกีฬาไทยได้ใน Facebook Road to Tokyo 2020 ได้ตลอดทั้งวันครับ
วันก่อนผมส่งของดีไปให้โบแล้วไอ้โบเงียบเลย
เงียบเลยฟังเพลง